สวัสดีค่ะ มนาวารินรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายศวดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลจันทการอุเอกิค่ะ
สวัสดีค่ะแนทศศิถาการค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟื่องเจรชยาบุญประมวลวิทย์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ได้มารวมตัวกันในการจัดวันเกิดที่บ้านเด็กกำพร้านะคะ ก็จะมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งเบลแนทแล้วก็พี่เฟื่องมาโชว์การเต้นของวงอายาลาค่ะ แล้วก็พี่ฟ้าแล้วก็พี่มะนาวนะคะ ก็จะมาร้องเพลงในอัลบั้มจะหล่อไปไหนค่ะ
ตื่นตอนตอนเช้า พี่สาวแต่งตัวน่ารัก เขียนคิ้วทาปาก ปัดขนตา พอตอนสายๆมีหนุ่มมาจี้มาจ้า หนูต้องกันท่าอยู่ทุกวัน แต่ดูดูสิเขาหิ้วนมมาฝากนะ โดนัทพิซซ่า โอ้ยหวานมัน โอ้ยช็อกโกแลต คุกกี้เยลลี่ทั้งนั้น เบื่อกินทุกวันแต่จะทิ้งก็ยังเสียดาย พี่จ้าพี่สาว อย่าสวยไปกว่านี้หนูลำบากรู้ไหมพี่คนโน้นก็ฝากคนนี้ก็ให้ พี่จ้าพี่สาวหนูน่ะกินไม่ไหว ถ้าไม่ทำแตกตายหนูคงต้องกลายเป็นตุ่ม อิ่มจัง
ที่มาให้ความสนุกความบันเทิงนะและการเต้นแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ยังมีอีกสิ่งก็คือการเล่นเกมด้วยนั่นเองถ้าน้องๆคนไหนอยากได้ของรางวัลเนี่ยรางวัลที่หนึ่งของเราเนี่ยเป็นเงินรางวัลห้าร้อยบาทใช่ไหมถ้าใครอยากได้เนี่ยพี่ขอเก้าคนค่ะขึ้นมาเลยเร็วเก้าคนนะหนึ่ง เก้าคน สี่สอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า นับให้โลกรู้ว่าเราเต็มเราเลย
ตื่นตอนตอนเช้า พี่สาวแต่งตัวน่ารัก เขียนคิ้วทาปาก ปัดขนตา พอตอนสายๆมีหนุ่มมาเรียนแอบเขียนชื่อเธอ ไม่รู้ว่าเพลอไปชอบเธอตอนไหน หล่อไปไหนนะจะหล่อไปไหน หล่อไปไหนฮะจะหล่อไปไหน หล่อไปไหนนะจะหล่อไปไหน หล่อเกินแล้วนะก็หล่อเกินไป